สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรียนพิเศษวิชาภาษาไทยนะคะ เราจะมาทบทวนเรื่องคำนามคำสรรพนามและคำกริยากันค่ะ
คำนาม คือ คำที่ใช้เรียกชื่อคน พืช สัตว์ สิ่งของ และสถานที่ เช่นคำว่า เชียงใหม่ บ้าน พ่อ แมว ฟุตบอล สวนจตุจักร คำนามจะทำหน้าที่ในประโยคได้สองหน้าที่คือ เป็นประธานของประโยคและเป็นกรรมของประโยค เราลองมาดูตัวอย่างประโยคที่คำนามเป็นประธานของประโยคกันนะครับ คำว่า เชียงใหม่ เชียงใหม่อยู่ในภาคเหนือของไทย
สวนจตุจักร สวนจตุจักรอยู่ติดสถานีรถไฟฟ้า
พ่อ พ่อขับรถยนต์ บ้าน บ้านของฉันอยู่ริมแม่น้ำ แมว แมวของฉันมีสีขาว คราวนี้เรามาดูคำนามที่ทำหน้าที่เป็นกรรมกันบ้างนะครับ เช่นคำว่า บ้าน พ่อทาสีบ้าน ฟุตบอล พัดเตะฟุตบอล แมว พลอยกอดแมว เชียงใหม่ ฉันไปเที่ยวเชียงใหม่ สวนจตุจักร ทุกวันอาทิตย์ฉันชอบไปนั่งเล่นที่สวนจตุจักร เรามาทบทวนคำสรรพนามกันบ้างนะครับ คำสรรพนาม คือคำที่ใช้แทนคำนาม เพื่อให้ใช้ภาษาในการพูดหรือเขียนได้สละสลวย ไม่ใช้คำซ้ำไปมา เช่นคำว่า คุณ ท่าน ฉัน เธอ เขา คำสรรพนามจะทำหน้าที่ในประโยคเหมือนกับคำนาม คือ ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค ทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยค มาดูตัวอย่างประโยคที่คำสรรพนามทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคกันนะครับ เช่น เขา เขาจะไปไหน คุณ คุณจะทำอะไร ฉัน ฉันชอบแมว ท่าน ท่านผู้นี้เป็นคนดี เธอ เธอคนนี้เป็นเพื่อนของฉัน คราวนี้มาดูคำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคกันบ้างนะครับ เช่นคำว่า เธอ พ่อจัดงานวันเกิดให้เธอ คุณ พัดจะมาหาคุณวันเสาร์นี้ เขา ฉันเห็นเขาอยู่ที่สนามหญ้า ฉัน เธอคนนี้เป็นเพื่อนของฉัน ท่าน ฉันคุยกับเธอเรื่องของท่าน เรามาปิดท้ายกันด้วยคำกริยานะครับ คำกริยา คือคำที่แสดงอาการของคน พืช สัตว์ สิ่งของ และสถานที่ มาดูตัวอย่างประโยคที่มีคำกริยากันนะครับ เช่นคำว่า กิน เด็กๆกินขนม บิน นกบินอยู่บนท้องฟ้า วิ่ง เด็กๆวิ่งแข่งกัน ไป พลอยไปโรงเรียน ส่ง นักเรียนส่งการบ้าน
เป็นไงกันบ้างคะ วันนี้ได้ทบทวนคำนาม คำสรรพนาม และคำกริยาไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้คุณครูนะคะมีแบบทดสอบนะคะหลังเรียนของเดือนสิงหาคมนี้นะคะ มาให้นักเรียนได้ลองทำกันจำนวน 10 ข้อนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะถ่ายรูปลงไปให้นะคะ ให้นักเรียนเขียนลงไปในสมุดนะคะ ถ้าใครสามารถปริ้นได้นะคะ ก็ปริ้นได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่เดือนหน้า สวัสดีค่ะ